สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดพิรุธเจ-ปิ่นข่าวลือเลิกกันต่างฝ่ายต่างอันฟอลโล่กัน ก่อนหน้านี้ปิ่น เก็จมณีได้ทำการส่งพวงหรีดเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อคุณแม่ของสาวโบชญาดาหลังการจากไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ซึ่งต่อมาในไอจีสตอรี่ของปิ่น เก็จมณีได้มีการรีโพสต์สตอรี่โบชญาดาที่ลงภาพขอบคุณปิ่นที่ได้ส่งพวงหรีดร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณแม่หม่อมราชวงศ์สิริญาดาวรวรรณทำให้ในโลกโซเชียลได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าปิ่น เก็จมณีกลับมาใช้นามสกุลพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงและเริ่มแสดงละครไม่ได้ใช้นามสกุลวัฒนศิลป์ของพ่อเจเจตรินแล้วท่ามกลางกระแสโซเชียลมากมายที่ถาโถมหลังมีข่าวลือว่าคู่รักระดับตำนานปิ่น เก็จมณีและเจเจตรินวัฒนศิลป์ได้หย่ากันแล้วโดยเจยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการขณะที่ในโซเชียลเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยก็มีเพียงกิจกรรมทั่วไปต่างจากปิ่น เก็จมณีภรรยาที่โพสต์เศร้าและให้กำลังใจตัวเองเรื่อยมาตั้งแต่มีข่าวแต่ล่าสุดเจเจตรินก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลงไอจีสตอรี่ส่วนตัวมีความดราม่าเบาๆโดยระบุว่า honestly I don't have time to hate people who hate me I'm too busy to love people who love me โดยแปลเป็นไทยได้ว่าฉันพูดตรงๆฉันไม่มีเวลาที่จะเกลียดคนที่เกลียดฉัน ฉันเอาเวลาไปรักคนที่รักฉันดีกว่า ทางนี้มีแฟนๆเข้าไปส่องอินสตาแกรมของคู่รักเจ-ปิ่นพบว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างอันฟอลโล่กันแล้วเรียบร้อยอีกทั้งใต้ภาพในอินสตาแกรมของปิ่นที่มักจะมีคอมเมนต์จากเจก็หายไปแล้วด้วยในขณะที่ปิ่น เก็จมณีมีการโพสต์ข้อความภาษาอังกฤษเช่นกันโดยโพสต์แรกนั้นแปลได้ว่าอย่าลืมคน3แบบในชีวิตคุณคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนที่ทิ้งคุณตอนลำบากและคนที่ทำให้คุณตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก realhomelife.info ขอบคุณครับ